สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียนเทศบาล3ยมราชสามัคคีที่เคารพ สวัสดีครับนักเรียน ที่น่ารักทุกคน ก่อนอื่น โรงเรียนต้องขออภัยท่านผู้ปกครองด้วยที่ทำให้ท่าน จะต้องมีภาระในการดูแลนักเรียนอยู่ที่บ้าน ก็ต้องขออภัยนักเรียนด้วยที่ว่า จะต้องหยุดเรียน สืบเนื่องมาจากในช่วงนี้ มีการระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 หรือเราเรียกสั้นๆว่า COVID-19 นั่นเอง มีการแพร่ระบาดกันอย่างรวดเร็ว เหตุผลเนื่องมาจากมีความใกล้ชิด มีการสัมผัสกันซึ่งกันและกัน โรงเรียนตระหนักถึงความปลอดภัย ตระหนักถึง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียน เราไม่ต้องการให้โรงเรียนเป็นศูนย์แพร่กระจาย เชื้อโรคจากคนสู่คน จากนักเรียนสู่นักเรียน หรือจากนักเรียนสู่ครู จึงเป็นเหตุผลที่จะต้องมีการหยุดการเรียนการสอนชั่วคราวในระยะหนึ่ง ด้วยความตระหนัก ด้วยความตั้งใจ ด้วยความทุ่มเทของคุณครูทุกคน ก็ได้พยายามสร้างสื่ออิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมา เพื่อจะให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างสนุกสนาน ได้เรียนรู้แล้วก็ทำเป็น ก็เลยต้องขอให้นักเรียนทุกคนได้ตั้งใจ ได้พยายาม และก็สละเวลาในช่วงเวลาตั้งแต่ 9 นาฬิกา จนถึงเวลา 16 นาฬิกาของตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ ซึ่งตอนนี้โรงเรียนได้จัดทำสื่ออิเล็กทรอนิกส์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชั้นป .1 ถึงป .3 จะเรียนรู้ 3 วิชาด้วยกัน มีวิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นป .6 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปี 3 มี 5 วิชา มีวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา และศาสนา รวมด้วยวิชาภาษาอังกฤษอีกหนึ่งวิชา ผู้อำนวยการคนนี้ขอฝากให้นักเรียนทุกคนได้ตั้งใจ ได้พยายาม และปฏิบัติตามสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่คุณครูตั้งอกตั้งใจกันทำ ขอให้สนุกกับการเรียนรู้ในครั้งนี้ สวัสดีครับ